มันต้องถล่มกันยกสองเนี่ยถล่มกัน ต้องถล่มกัน บังมัดก็ ไม่รู้จักครับบังมัดเห็นใจมันนะบังมัดเนี่ยมันเจ็บมือบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้บังมัดเจ็บมือบ้างเปล่าก็ไม่รู้นะครับมา ทางนักเลงก็ถือว่าเสียเหลี่ยมมากเลย โอ้โหไอ้หนุ่มเอ้ยกูไปเดินตบหน้าในตลาดการเนี่ยกูก็ไม่กล้าออกไปไหนเลย ทำได้สองทาง ต้องรอยกสองก่อนรอยกเขาแก้มือเราเนี่ยเป็นคนนอกอยู่บนภูดูเสือกัดกัน ดูยกสองเนี่ยใครจะพลาด ผมมองว่ายกสองเนี่ย นะครับ มันต้องถล่มกันยกสองเนี่ยถล่มกัน ต้องถล่มกัน ไม่ฝ่ายไหนก็ฝ่ายไหนต้องพลาด ไม่ฝ่ายไหนก็ฝ่ายไหนต้องพลาด แต่คนที่พลาดนะไอ้สองตัวหัวโจกไม่เป็นไรแล้วครับ ลูกน้องอ่ะ ลูกน้องของฝ่ายโน้นกับฝ่ายเนี้ยนะครับพลาด แต่ตำรวจเนี่ยไม่ควรพลาดนะ ตำรวจไม่ควรพลาด ตำรวจเห็นตั้งท่ามากันเนี่ยเหมือนนายกหนุ่มมาเนี่ย มาสมาชิก20คนเลยตำรวจต้องชาร์จค้น ชาร์จแล้วก็ค้นใครพกพาข้าวหลามจับหมดเหมือนท่านพันเอก คงเดชชูศรี จับคุณแคล้วธนิกุล นะครับใครจะมาใหญ่กว่ากฎหมายไม่ได้นะครับ ยกเว้นมันจะยกพวกไปแต่มือเปล่าๆแล้วไปต่อยกันอย่างนั้นก็ไม่มีการสูญเสียนะครับ แต่ผมกลัวว่า มันจะประหยัดเงินขึ้นนะ เพราะต่างคนต่างไม่กล้าไปเที่ยว ต้องระวังตัวก็จะประหยัดเงินขึ้นนะครับประหยัดเงินขึ้น ไอ้บังมัดก็ จะดังขึ้นนะครับบังมัดจะดังขึ้น ไอ้พวก บ่อนเบิร์นหาอะไรในกรุงเทพในเขตกรุงเทพที่เคยโดนรังแกโดนกวนก็จะพึ่งบริการบังมัด นะครับว่าเอ้ย บังมัดช่วยมาดูแลหน่อย นะครับช่วยมาดูแลหน่อยถ้าเกิดใครมากวนหน่อยมึงช่วยมาตบที ให้บังมัด ถ้าต่อยกันเนี่ยสู้บังมัดไม่ได้เพราะบังมัดแกไม่มีผม ดึงก็ไม่ติดนะครับมาเนี่ย บังมัดเขาคน มันโสชีวิตแล้วมันไม่กลัวอะไรแล้วระดับโดนโทษประหารชีวิตมาติดคุกติดตารางมา ถ้าไม่รังแกไม่เหลืออดจริงมันคงไม่กล้าไปตบไปเติบเขามันคงจะเหลืออดจริงๆผมถึงบอกว่าทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน รถไฟถ้า มันไม่ได้ไป มันไม่มีทางไปชนกันได้มา เราอย่าไปเดินอย่างนั้นเลย สู้ไปไหนก็ยกมือไหว้เขาดีกว่า มีพรรคมีพวกดีกว่านะครับมีพรรคมีพวก นะครับ มีพรรคมีพวก ก็ ผม70แล้วผม70แล้วครับ70แล้ว ถ้าใครมาด่าผมไอ้แก ผมก็บอกหนูก็อยู่ให้แก่ได้อย่างผมเถอะ ถ้ามันบอกว่ากูอยู่ได้แก่ของมึงอยู่แล้วก็อัดแม่งตรงนั้นเลยปึ๊กเนี่ยมึงจบวันนี้แล้วเนี่ย มึงจะแก่จากกูได้ไง นะ ถ้า ยกมือไหว้นี่ไม่มีเรื่องครับ ถ้ายกมือไหว้นี่ไม่มีเรื่อง ใครจะมาทำร้ายผมเนี่ย โทษครับโทษครับ ใช่ไหม โทษครับโทษครับ โทษครับอย่างเงี้ยมันจะมาต่อยแล้วเหรอ ใช่ไหม พอเข้ามาเอ้ยโทษครับ โทษครับ จบ และได้บริหารด้วยเพราะปกติก็แกว่งแขนแกว่งขาโทษครับโทษครับก็ไหว้ให้เร็ว ไหว้ให้เร็วนะครับแค้นเก็บไว้ในใจ แค้นเก็บไว้ในใจนะครับเดี๋ยวไปสวดมนต์เผาพริกเผาเกลือแช่งมัน นะแช่งมัน โอ้ยอย่าไปคิดไหว้หมาไอ้นนท์ ที่ไหว้อย่างเงี้ยโทษครับโทษครับเนี่ยนะ อย่างเงี้ยกูไม่ได้ไหว้มึงนะ กูตั้งท่าแล้วจะล่อมึงแล้วโอ้โหไอ้ห่า อ๋อมึงไม่รู้เชิงไอ้แก่ซะแล้ว ที่ยกอย่างเงี้ยตาไม่หลับเนี่ย ดีกว่าไปกำหมัดอย่างเงี้ยมา ไอ้เมียอย่างเงี้ยไม่ได้ ยกมือไหว้เนี่ยคือท่าที่ขึ้นแล้ว ท่าที่ขึ้นแล้ว ท่าที่ขึ้นแล้วหมัดอะไรจะไปแล้ว โทษครับ มาเนี่ยโทษครับเนี่ยเล็งให้ดีเลยลูกกระเดือกอยู่ตรงไหนเนี่ยปึ๊กเข้าไปนะครับเอ้ยไม่ได้ไหว้หมาลูก ไม่ได้ไหว้หมา แล้วมึงจะยกท่าไหนที่ให้ไม่ให้เขาระแวงอ่ะ ไอ้ตักท่าไม่ต้องนะเนี่ย ปึ๊กเข้าไปนี่เอาให้ สลบกลางอากาศเลยลูก พร้อมต้องพร้อม อ๋อ ไอ้นี่บอกคิดว่าไหว้เมียใช่ไหมมึงก็แจ๋วนะระดับไหว้เมียได้เนี่ยนะ <laughs> มันถ้าอยู่ในยุทธจักรพวกเขาอยู่ในยุทธจักรกันเนี่ยอย่างไงก็ต้องเจอกันอย่าไปรังแกกันทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน นะครับแต่ถ้าไป แย่งกันนั่นมันก็ โดนฮะ มันก็เขาก็ต้องเอา เราท่ายกมือไหว้เนี่ยคือท่าที่ระวังตัวดีที่สุด ท่ายกมือไหว้เนี่ยระวังตัวดีที่สุด เนี่ย นะครับ ใครเขาก็เห็นว่าเรายกมือไหว้อยู่นะครับของเราก็ซ่อนไว้ในมือ ซ่อนไว้ในมือ ของเราซ่อนไว้ในมืออย่างเงี้ยนะครับจับแล้วก็
อืมนั่นน่ะ
นะ ยกมือไหว้คนก็ไม่เห็น ครับอย่างเงี้ยนะครับ ไปออกไปปุ๊บเดียวก็ เดทแล้ว นะครับเดทแล้ว ใช่ป่ะกูยกมือไหว้อย่างเงี้ยมึงก็คิดไอ้สัตว์ไอ้แก่นี่ยอมกูแล้ว มองไม่เห็น กระดกมาก็แหลมแหลม คนอาจจะมองเฮ้ย ไอ้แก่นี่ยกมือไหว้เลยแต่มันไม่รู้เลยกลัวมีดจ่อคอหอยมึงแล้ว นะ เท่าสารพัดพิษอ่ะมึงรู้จักเปล่า เท่าสารพัดพิษอ่ะ เดี๋ยวปิวอีกไอ้ห่าเพิ่งจะกลับมาคืนได้ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปอีกไอ้แทนไทยบอกเดี๋ยวไปอีกนะครับ กูว่า AI มันคงจับไม่ได้ละมั้งมันโผล่แค่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ยมาเนี่ย มึงก็มาจับติ่งให้ติ่งเดือยกูเนี่ยฮะ พอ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 เดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนอีก โอ้โหคุณนี่ก็จริงเลยนะ ข่าวบังมัดตบ ไอสันนี่ มึงไปสนใจว่าทีมกู้ภัยเขาจะช่วยคนที่ รอดคุกรอดไอ้รอดตึกดีกว่าขอบคุณโหรักยิ้มเข้ามาไอ้หนู มึงดูแม่นเกินนี่ฮะดูแม่น ดูแม่นเกินนะครับ ดูแม่นเกิน โหรักยิ้มเขาดูแม่น ส่วนที่เขาบอกอะไรนะ ไอ้ หมออีกคนบอกว่า สงกรานต์เนี่ย น้ำจะท่วมอะไรใหญ่ก็ไม่รู้กูว่า จะชิบหายเอานะอาทิตย์หน้าสงกรานต์แล้วถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยมึงเลิกเป็นหมอเลยนะ ครับมึงเลิกเป็นหมอเลยนะครับมาเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยเชื่อหมอเหมอหาเลยนะ คือดูผิดเสียหมามาแล้วหลอกลวงชาวบ้านนะไปเชื่อไอ้หมอลักยิ้มเนี่ยมันดูแม่น มันดูแม่นนะฮะ ผมก็ ไม่ได้งมงายไม่ได้งมงายแต่ ไอ้โหรลักยิ้มนี่มันดูแม่นจริง เราก็ต้องยอมรับนะ ส่วนโหรคนอื่นผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ
ซื้อถูกหวยกับหมอกินไม่หน่อย
ถูกหวยอีก เอาเลข
ก็บอกเลขไปดู ภูเขาถูก
ถูกรางวัลที่5เชียว โอ้ยหมอลักยิ้มมันให้หวยแล้วเหรอ อ๋อเอ็งถูกรางวัลที่5เลยเหรอ
ที่หมอกินบอกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซื้อ
เหรอโอ้โห
ได้
ผมชีวิตนี้ไม่เคยมีดวงเลย ไม่เคยมีดวงเลย เมื่อก่อนลำบากจริงๆอยู่ขนุนขี้เนี่ยชาวบ้านลำบาก เขาก็จะมาถามผมเหมือนผู้นำชุมชนนะปีนี้จะปลูกอะไรดี ผมก็ปลูกมันเว้ย เดี๋ยวมันน่าจะราคาดี เราก็ทำกันปลูกมันสำปะหลังกันพอถึงเวลาก็ถอนมัน แล้วเอาขอนไม้วางแล้วฟัน เอากระสอบวางกระสอบถุงปุ๋ยอะตากให้มันแห้ง แล้วก็ขนมาตรงเนินไอ้ตรงนั้นน่ะ เนินโทรศัพท์อะเนินสามแยกอะ ฝนตกมันเละหมดตัว เราบอกไม่เป็นไรปลูกข้าวโพดไว้ปีนี้ลงข้าวโพดดีกว่า ลงข้าวโพด มันไปลงช้าหยอดช้าข้าวโพดไปหยอดเอาเดือน มิถุนามั้ง ฝนตก ตกฝน8แดด4 8 เดือนตกไม่ลืมหูลืมตา ข้าวโพดไม่ขึ้นเลยต้นแช่นักแข้งเจ๊งหมดอีก เราไม่รู้ดินฟ้าอากาศไม่รู้ดินฟ้าอากาศนะ เดี๋ยวนี้หมูป่ายังเต็มหมดเลย มึงรู้ไหมว่าหมูป่าเต็มเลย ท่านนายกหนุ่มนะถ้าไปทางวัดหลวงพ่อมณฑลนะจะขึ้นไปตรงเนินที่จะไปโผล่ไล่อะนะ หมูเป็นฝูงเลย ดักเตะเอายังได้เลย ทำไมหมูเป็นฝูงรู้ไหม มันใกล้บ้านผมคนไม่กล้ามายิงอะ คนไม่กล้ามายิงมันเนี่ยใช้บ่วงดักกันอะไรกันอย่างนี้หมูฝูงเต็มหมดหมูที่ขุดมัน ปลูกมันปลูกข้าวโพดหมดเลย แต่คนงานอยู่นี่มันเอาบ่วงดักกัน บ่วงดักกันผมไม่ให้ใครมาล่าถือว่าเป็นเขตอภัยทาน เขตอภัยทานก็ผมเป็นคนระวังตัว